หัวหมาก
โปรดทราบครับที่นี่สถานีหัวหมากที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีหัวหมากก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงมาให้ครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาเป็นขบวนรถสามแปดแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเป็นป้ายหยุดรถรับส่งถัดไปครับ